พอ เราเจอสภาพแต่ละวันเนี่ย ต่อไปจะเจออะไรอีกนะ เราก็หาโอกาสนี้แหละจ้ะ สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ย ทำให้เป็นโอกาสที่ดี ตอนนี้เราก็มีแผน งาน ก็เป็นไปตามแผนเลยนะ ส่วนว่า เราจะดำเนินได้ยังไง ก็อยู่ที่ พวกเราทุกคน ได้ทำหน้าที่จ้ะ แบบแผนที่คุย กันนะฮะ เราก็ได้ดูพื้นที่แล้ว เราก็มีแผนของเราอยู่จ้ะ ทำเป็น ประเทศเป็นคำว่าประเทศนี้ก็หมายถึง มีคนสัตว์สิ่งของรวมกันอยู่นะเขาเรียกว่าประเทศ เป็น ประเทศของชาวศิวิไล BARAMI 30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร แล้วก็ขยายขอบเขตเป็นยุค ของชาวศิวิไล BARAMI 30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรให้กว้างขวางออกไป ให้ แต่ละ พื้นที่แต่ละประเทศเนี่ยให้เป็น ยุคชาวศิวิไล BARAMI 30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เรา ได้พัฒนาได้สร้าง ชาวศิวิไล BARAMI 30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรขึ้นมาเรื่อยๆเลย โดยพวกเราทุกท่านได้ทำหน้าที่ร่วมกัน ความสำเร็จเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาเลยจ้ะ ได้รวบรวมรักษา BARAMI 30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรได้สำเร็จอยู่ตลอด การดำเนินชีวิตเป็นยังอยู่ที่ยังอยู่ได้เนี่ย ไม่เดือดร้อนมากนักจากกิเลส ยังดำเนินไปได้โดยเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เป็นความก้าวหน้าของการรวบรวมรักษา บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร กิเลสที่หลอกลวงให้ คนสัตว์สิ่งของ ทำให้เกิดซากคนสัตว์สิ่งของขึ้น โดยกิเลสใช้ คนสัตว์สิ่งของเป็นเส้นทางในการ บังคับ ควบคุมสั่งการให้เกิดแก่เจ็บตาย เกิดแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ในโครงสร้างกทบขอ ที่เรา รู้เป็นภัยพิบัติ เป็นวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ ซึ่งกิเลสได้ ปิดบังไม่ให้รู้ เป็นโอกาส สำหรับ เราที่มีครูบาอาจารย์พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนวิชกาจารย์ขนนกยูงได้นำ เราเนี่ย รวบรวมรักษาบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร จาก ทุกท่อทานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรมาปรับปรุง พัฒนาการรวบรวมรักษา บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร มากยิ่งขึ้นเรื่อยๆ ประสบความสุขความสำเร็จ อยู่ตลอด ที่ ได้เกิดมาในจักรวาลมนุษย์เนี่ย เป็นช่วงยุคของคนผ่าน เป็นยุคที่เป็นโอกาสให้ เกิดการสร้างชาวศิวิไล สร้างยุคของชาวศิวิไล บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ซึ่งกิเลสทำให้เกิดวิกฤต จึงทำให้ ผู้รู้ขนขวาย เพื่อจะหยุดวิกฤต อุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ ที่ ทำให้ ได้รวบรวมรักษา บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรได้ มากๆในเวลาที่รวดเร็ว ในรายละเอียดที่เรา สร้าง ทานศีลสมาธิที่เป็นทรัพย์สมบัติอาหาร เครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ จาก แผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่ไม่ให้สร้างทานศีลสมาธิ เป็นโอกาสให้เราได้สร้างทานศีลสมาธิ เป็นโอกาสได้ปรับปรุงพัฒนาเป็นทรัพย์สมบัติ ปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ซึ่งก็มาจาก การเรียนรู้ แผนผังสำเร็จเวลาของธรรมทั้งหมด ของธรรมกิเลส ที่ตั้งโครงสร้างกทมขอบังคับให้เกิดแก่เจ็บตาย บังคับให้มี การเกิดซากคนสัตว์สิ่งของ หลอกลวงให้นำมาเป็นทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ทำให้เกิดการรวบรวมกิเลสได้มากขึ้น ทำให้กิเลส เปลี่ยนบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรไปเป็นกิเลสใหม่ๆจากการรุกของกิเลส เข้าหา บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร จึงทำให้ ชาวศิวิไลลงรายละเอียด ของการสร้าง ทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่ไม่ใช่ซากคนสัตว์สิ่งของ เป็นโอกาสให้ได้ทำหน้าที่งานอาชีพ โดยลงรายละเอียด ใน ทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรค ที่อยู่อาศัย เกิดเป็นหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริงของเรา ที่ทำให้เกิดการรวบรวมรักษา บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร สร้างให้ เกิดทานศีลสมาธิ ที่เป็นการไหลเวียนของบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ในทุกท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ทำให้เกิดทานศีลสมาธิ โดย ดำรงอยู่ อย่าง ปลอดภัยไม่ประมาท ละจาก กิเลส ยึดมั่นถือมั่น ไม่ปล่อยวางบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร พึ่งพาอาศัย บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร พึ่งพาอาศัยศรัทธาเลื่อมใสศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกทำบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำให้เกิดการ ผ่องใสละเอียด ด้วยบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรใหม่ๆเกิดขึ้น ทำตามที่ผู้รู้ท่านได้ ทำมาเป็นต้นแบบ ที่ท่าน ได้รวบรวมรักษาบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร จากทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ แบบที่ เรา ได้ทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริงไปพร้อมๆกับครูบาอาจารย์ของเรานี้เอง ซึ่งทำให้พวกเราได้สร้าง ชาวศิวิไล กัลยาณมิตรชาวศิวิไล บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร สร้าง ชุมชนสังคมยุคชาวศิวิไล บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ตามรายละเอียดที่เราปรับปรุงกันอยู่ตลอดเวลา ตอนนี้ก็ สำเร็จอยู่ตลอดเวลาเลยจ้ะ ได้เกิดชาวศิวิไล เกิดกัลยาณมิตรชาวศิวิไลบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เกิดเป็น ครอบครัว ชุมชน ชาวศิวิไลบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรขึ้นมาแล้วด้วย การได้ทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริงของพวกเราทุกท่าน ได้สร้างยุคชาวศิวิไล บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรได้เกิดขึ้นแล้ว ใน การทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริงของเรา เราก็ได้โอกาสในการขยาย ชุมชนสังคม ยุคชาวศิวิไลบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ซึ่งเป็นแผนผังสำเร็จเวลาบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ขยาย เวลาบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร จากเวลาของธรรมทั้งหมด ให้เป็นเวลาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร จากการได้ทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริงของเราทุกท่าน ไปพร้อมๆกับครูบาอาจารย์ของเรา เป็นไปอย่างสะดวกราบรื่นปลอดภัย อยู่ในความไม่ประมาท ที่ดำเนิน ชีวิตเป็นยังอยู่ มักน้อยสันโดษ ที่เป็นละชั่วทำดี ละเอียดผ่องใสด้วยบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่พวกเราทุกท่านได้พร้อมเพรียงกัน ซึ่งครูบาอาจารย์ของเรา ได้ นำ ได้ทำหน้าที่ งานอาชีพที่แท้จริงพร้อมๆกับเราอยู่ตลอดเวลา โดยให้เราได้ ศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัยและลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกทำบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อ เกิดการดึงดูดวอเกิด ให้ทุกธรรมเกิดเป็นบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อ การสร้างที่สุดแห่งธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นไปอย่างสะดวกราบรื่น เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเป็นพระผู้สร้าง พระผู้เลี้ยงผู้รักษา เป็นพ่อแม่ผู้สร้างผู้เลี้ยงผู้รักษา ผู้ที่ทำให้ นิพพานธรรมบารมี30ทัศนี้ พร้อมเพรียงทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริงของตัวเอง เพื่อการสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรเชิญเราได้ทำหน้าที่ร่วมกันต่อจาก